สวัสดีครับพี่ชื่ออะไร
วิไลวันคำแก่น
วิไลวันนะมาจากที่ไหนเนี่ย
นครสวรรค์
มาจากนครสวรรค์เลยนะ วันนี้มาให้หมอรักษาเนี่ยมีอาการเป็นอะไรบ้าง
บอกไม่ถูก
หลายอย่าง
หลายอย่าง
โอเคเห็นบอกมีผ่าหลังมาด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ผ่าหลังเนื่องจากอะไรอะครับ
กระดูกมันแตกไอ้เขาแตก
กระดูกหลังมันแตกก็เลยทำให้ต้องผ่าหลังเนอะผ่ามานานหรือยัง กี่ปีละ
20 จะ20แล้วมั้ง
จะ20 ปีเนาะโอเคมีผ่าหลังมาด้วยอันนี้มีอาการผ่าหลังแล้วก็ปวดหลังนะวันนี้มีปวดหลังก้มไม่ลงใช่ไหม นั่งยองๆได้ไหม
ไม่ได้
นั่งยองๆไม่ได้อีกแล้วก็มีอาการ ไหล่ติดสะบักจมด้วยใช่ไหมไหนยกแขนให้ผมดูหน่อยเท่าที่ได้สิ โอเคเอาลงอันนี้สุดแล้วใช่ไหม ยกแล้วเป็นยังไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
ปวด
ปวดมากเลยเนาะ ของพี่นี่เป็นทั้งตัวเลยนะมาหาหมอที่นี่คุ้มเลยใช่ไหม เอาทุกโรคเลยเนาะ แล้วโรคประจำตัวมีอะไรบ้าง
เบาหวานความดัน
เบาหวานความดัน ไขมัน ไม่มีแต่ว่าความดันกับเบาหวานนี่กินยาดูแลอยู่เนาะ นั่งยองๆไม่ได้ ยกแขนได้ไม่สุด นะครับแล้วก็ตอนนี้มีอาการปวดหลังด้วยไหม ปวดเนาะแล้วเวลานอนปวดไหม
ปวด
ทั้งนอนทั้งนั่งปวดหมด โอเคนั่งยองๆไม่ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวพี่ลุกขึ้นยืนเลย เดินไปตรงประตูเลย เดินไป เดินเอาค่อยๆเดินนะพี่ค่อยๆเดินไปเลยตรงไปเลย เดินตรงไหม โอ้โห50แล้วเนาะโอเคพี่เอากระเป๋าวางไว้ก่อน หันหน้ามา หันหน้ามากระเป๋าวางไว้หันหน้ามาโอเค นะหันหน้ามาตอนนี้คือนั่งยองๆไม่ได้เนาะ แล้วก้มได้ขนาดไหนเอาอย่างนี้เดี๋ยวก้มตามผมนิดนึงก้มเอามือลงนี้แล้วก็ค่อยๆก้มลงเอาเท่าที่ได้ดิ ก้มลง โอเคอ๋อโอเคโอเค คือก้มแล้วมือโอ้โหแล้วก้มแล้วเป็นไงบ้างอะ ปวดใช่ไหมปวดใช่ไหมพอก้มแล้วรู้สึกปวดเนาะแต่พูดถึงนั่งยองๆนี่ไม่ต้องคุยแล้วมันนั่งไม่ได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้เข้าห้องน้ำยังไงอะพี่
ก็เวลาถ้ามีโถถ้ามีนั่น
ก็เป็นชักโครกไป
ชักโครก
หรือถ้าเกิดไปไหว้พระทำไงก็ต้องใช้เก้าอี้เหรอนั่งก็บนเก้าอี้ใช่ไหม
นั่งขัดสมาธิ
ขัดสมาธิพอได้แต่ นั่งยองๆอะไรไม่ได้คุกเข่าไม่ได้ โอเคน่าจะมีอาการเข่าเสื่อมด้วยนะวันนี้หลายโรคนะ สะบักจมไหล่ติดสะบักจม ปวดหลังก้มไม่ลง ปวดเข่าเข่าเสื่อมนั่งยองๆไม่ได้อีก โอเค แล้วตอนนี้อาการที่ปวดหลังยังมีปวดอยู่ใช่ไหมครับ ยังมีปวดโอเคแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้พอผมรักษาเสร็จผมอาจจะขอเทสพี่อีกรอบหนึ่งดูได้ว่าหลังจากที่ผมรักษาไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคหลังจากรักษาแล้วเป็นยังไงบ้าง เบาขึ้นใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่ไหล่ติด ที่ปวดมากเลยเนี่ยยกให้ผมดูได้ไหม สุดเลยปึ๊บ เอาลง โอเคเมื่อกี้ยกอย่างนี้ได้ไหมพี่ ไม่ได้นะตอนนี้ยกได้สุดแล้วนะอาการปวดเบาขึ้นไหม ตอนนี้เบาขึ้นเดินได้ดีกว่าเดิมไหมไหนเดินให้ผมดูสิ มาเลยโอเคค่อยๆเดินนะครับ อาจจะมีเจ็บจากระบมบ้างนะแล้วก็เดินกลับไปพี่ เดินกลับไปเดินกลับไป โอเค มีอาหารหน้ามาเลยครับมีอาการไหล่ติดตอนนี้แขนยกได้แล้วนะยังไงพี่กลับไปดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าเจอกันนะสวัสดีครับพี่วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ